ครับผมก็เป็นห่วงพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เพราะว่าการที่เราเข้ามาดูอีเมลมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ มันเป็นเรื่องที่สมควรที่ทุกท่าน จะเข้ามา รับรู้ข่าวสารจากอีเมลนะครับหลังจากที่ในการแจ้งเตือนของทาง YouTube ในการทำความผิดนะครับผม เพราะฉะนั้น ลุงจอร์จก็ จะมาบอกความรู้ ให้ทุกท่านทราบในวันนี้ก็เพราะว่าเป็นห่วงนะครับ ลุงจอร์จก็ได้ขึ้นไลฟ์สด จาก ช่องเพื่อนๆนะครับแจ้งข่าว หลังจากลุงจอร์จถูกระงับ ช่อง ซึ่งได้ทำความผิดกฎนะครับวันนี้ EP แรกก็ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับต้องขอบคุณยายหนูนะครับผมยายหนู AK USA นะครับเมื่อวานนี้ ก็ได้ขึ้นมาเวทีไลฟ์สดของ ลุงจอร์จนะครับผม ลุงจอร์จก็ดีใจมากๆส่วนตัวแล้ว ก็ชอบ ที่จะไปศึกษาหาความรู้ เกี่ยวกับช่องยายหนูนะครับผมเพราะยายหนูเป็น คนที่แข็งแกร่ง ซึ่งประสบการณ์ยายหนูก็มากมายนะครับผม ถ้าในด้านของ ธุรกิจเกี่ยวกับ บ้านหลังคาแดงนะครับผม ยายหนูจะมีคอนเทนต์อยู่ตลอดนะครับ เรื่องไหนที่ คอนเทนต์ที่ยายหนูได้สร้างมาหรือ ทำอะไรลงไปนะจะเป็นตัวเงินทั้งนั้นนะครับลุงจอร์จก็ชอบยายหนูนะครับผม ในการทำคอนเทนต์ของยายหนู ยายหนูเป็นคนพูดตรงนะครับผมเป็นคนพูดตรงแล้วก็ ไม่ค่อยที่จะไป บ้านใครง่ายๆนะครับ คิดอยู่หลายตลบ กว่าจะไปหาใครได้นะครับยายหนูก็ศึกษานะครับคิดจนสลบนะครับผม ก็จะขึ้นนะครับ สงสัยวันนี้ ขออนุญาตยายหนูนะครับผมต้องขอประทานอภัยยายหนูนะครับผม แต่ก็ ยายหนูก็อนุญาตนะครับอนุญาตให้ ลุงจอร์จทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ศึกษา เกี่ยวกับ กฎบังคับข้อผิดพลาดที่ ลุงจอร์จได้ผิดพลาดแล้วก็ถูกระงับช่องนะครับผม ก็จะได้เป็นความรู้ ยายหนูก็เลยให้มาทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับ คิดว่า <laughs> ยายหนูคงจะ หัก 3% นะครับผมแต่ถ้าพูดเยอะยายหนูคงจะคิดเป็นลายลักษณ์เป็นตัวอักษรนะครับคิดเป็นตัวอักษร <laughs> นะครับก็น่าจะแพงกว่า 3% นะครับผม ก็หยอกหยอกเล่นนะครับยายหนูเว่าพื้นยายหนูสักหน่อยนะครับผมก็ความจริงก็ในใจก็ ชอบคอนเทนต์ของยายหนูแต่ละคอนเทนต์นะครับก็มีสาระ มากๆนะครับแล้วก็ FC ของยายหนูก็น่าจะรู้นะครับ ลุงจอร์จก็เลยแนะนำเพื่อนๆวันนี้ EP แรกนี่ก็เกี่ยวกับ อีเมลนะครับ ก็ EP ต่อไปก็อยากให้ทุกท่าน ติดตามว่าลุงจอร์จ เกิดอะไรขึ้นกับช่องที่ถูกระงับนะครับผมที่ถูกระงับไปนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดนะครับอย่าพลาด วันนี้ EP แรกก็เป็น EP เกี่ยวกับอีเมลนะครับผม ก็อย่าลืมนะ พี่ๆน้องๆที่ทำ YouTube อย่าชะล่าใจนะครับผมว่าถึงจะผ่านไปแล้วนะครับแต่กฎข้อบังคับข้อระเบียบมันมี มากมายนะครับผมมีมากมายจริงๆนะครับ เพื่อนๆก็โดนมาหลายๆช่องซึ่งก็ไม่กล้าจะเอ่ยปาก ไม่เอ่ยปากที่จะมาเปิดเผย เหมือนกับลุงจอร์จก็เหมือนกัน นะครับลุงจอร์จก็ ไม่ยอมเอ่ยปากมา หลายเดือน จนเมื่อวานวันที่7ยายหนูขึ้นเวทีมาก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่บอกให้ลุงจอร์จแล้วก็ทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้เพื่อนใน YouTube ทุกท่านเนี่ย ได้รับทราบถึงกฎข้อระเบียบชุมชนให้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลุงจอร์จที่ทำไปเนี่ย ก้าวกระโดดเกินไปนะครับ เป็นห่วงเพื่อนทีนี้ เรื่องของเรื่องก็คือ ลุงจอร์จเนี่ยคิดจะหา ซับหา คอมเมนต์หาอะไรต่างๆเกี่ยวกับ ช่องตัวเองนะครับโดยที่ไม่ศึกษาเรื่องกฎชุมชนนะครับ วันนี้ลุงจอร์จก็ได้มาบอกเกี่ยวกับอีเมลนะครับอย่าลืม ทุกท่านนะครับอีเมลเนี่ยสำคัญมากๆนะครับให้ดูทุกวันเพราะฉะนั้นเราอย่ามานั่งแก้มันเสียเวลา ถ้าเราแก้แต่ละข้อเนี่ยกว่าจะตอบมาเนี่ยก็ประมาณ 3-4 วันก็แล้วแต่นะครับคนในบ้านหลังคาแดง เนี่ยมันคนมันเยอะจริงๆครับผมเยอะจริงๆนะผมบอกเลย กว่าเขาจะตอบมาแล้วก็แต่ละข้อที่เราทำผิดเพราะฉะนั้นอย่าทำผิดนะครับผมเราก็ได้ มีข้อเสนอมาให้ทุกท่านวันนี้ ได้รับรู้รับทราบนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางให้กับท่านที่ทำ YouTube ใหม่ๆนะครับผม YouTube ใหม่ๆควรจะรักษากฎไว้ให้ดีนะครับรักษากฎไว้ดีเพื่อประโยชน์ของช่องของตัวเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมก็ เตือนพี่น้องมาในวันนี้ก็ เรื่องของอีเมลนะครับผมอีเมลที่เราควรจะ เปิดดูทุกวันนะครับเปิดดูทุกวัน วันนี้นะครับ EP นี้ นะครับคิดว่า เป็นความ บังเอิญหรือความโชคดี ก็ คิดไปในแง่บวกหรือลบก็เป็นได้คือหนึ่ง โชคดีอย่างนึงครับที่ได้ความรู้จากตรงนี้มานะครับหลังจากที่ทำความผิด นะครับไม่ได้อ่านเมลมา4 เดือนกว่าก็อีเมลก็เกือบ 5,000 นะครับผมซึ่ง ลุงจอร์จเนี่ยได้ปิดอีเมลไว้ นะครับไม่รับรู้ข่าวสารจากอีเมลเลยนะครับก็เป็นการทำให้ช่องของตัวเองนะครับในข้อแรกนี้ ก็เป็นข้อหนึ่งที่ อยู่ในหมวดหมู่อีก100 กว่าข้อนะครับผม อยากให้พี่น้องคนระมัดระวังนะครับดูแลอีเมลก่อนในช่วงแรกนะครับผม ซึ่งก็ขอบพระคุณ ความรู้ต่างๆครับที่ทาง บ้านแดง เป็นความรู้ที่ดีนะครับผมที่ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์ตรงนี้มาด้วยตนเองนะครับด้วยตนเองเลยนะครับ จริงๆแล้วก็ อายนะครับตรงๆก็อายที่จะ มาเล่ามาอะไรให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกันแต่ ยายหนูสะกิดใจขึ้นมาว่าทำไมไม่ทำคอนเทนต์บอกให้เพื่อนๆซึ่งบางท่านยังไม่รู้กฎระเบียบที่จะเข้ามาทำ YouTube นะครับผมเพื่อให้คนอื่นเป็นแนวทางแนวคิดที่จะทำ YouTube แล้วก็ให้ก้าวขึ้นไปยืนอย่างสง่าผ่าเผยนะครับผม แล้วก็เป็นประโยชน์ให้คนอื่นก็ได้ แง่คิดตรงนี้จากยายหนูนะครับยายหนู AK USA นะครับผมเมื่อคืนนี้ก็ ลุงจอร์จก็ได้เขียนชื่อ ตรงไลฟ์สด ก็ ด้วยความลุงจอร์จก็เป็นคนสนุกสนานเนาะ ก็ลุงจอร์จก็ลองเขียนชื่อนะครับคืออันนี้จงใจนะครับยายหนูไม่ได้แกล้งนะครับผมก็ เขียนชื่อยายหนู จาก AK เป็น PK นะครับผมแล้วก็ USA นะครับช่วงเวลานิดเดียวที่ ยายหนูขอตัวลงเวทีไปนะครับยายหนูก็ตอบมาทันทีเลยครับนี่คือ <laughs> ยายหนูตัวจริงนะครับผมตอบมาคอมเมนต์มาทันทีเลย เขียนชื่อก็ผิดนะครับที่จริง ลุงจอร์จก็หยอกๆครับผมจอร์จก็เป็นคนชอบหยอกๆนะครับผม แล้วก็ บอกได้เลยว่ายายหนู AKUSA เนี่ยเป็นคนตรง นะครับ แล้วก็ทำอะไรก็ทำด้วยความคิดของตัวเองมาตลอดนะครับ แล้วก็สำเร็จด้วยนะครับ ก็ชอบอยู่หลายๆท่านนะครับ วันนี้คลิปนี้ ก็ขอบคุณ ยายหนูนะครับ ที่มาสะกิดใจ ให้มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังเกี่ยวกับอีเมลนะครับผม เกี่ยวกับอีเมลในวันนี้ EP 1 ลุงจอร์จก็ ขอบคุณมากๆ แล้วอยากเตือน เพื่อนๆนะครับ อย่าก้าวกระโดดแบบลุงจอร์จเพราะฉะนั้นจะถูกปิดช่อง โดยไม่ได้แจ้งให้ช่องทุกช่อง ได้ทราบว่า ท่านกระทำความผิด เขาสามารถปิดช่องเราได้ ทันที ถ้าทำผิด นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าทำผิดนะครับผม ไม่อยากเสียเวลาหรือไม่อยากจะ เสีย ความรู้สึกแบบ ลุงจอร์จนะครับลุงจอร์จ ครัวบ้านบ้าน Channel นะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้มีรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มีไข่ปลาอยู่3จุด ซึ่งได้ระงับ การทำ ช่องไปแล้วเรียบร้อย จึงนำ ข้อมูลว่าผิดกฎเรื่องอะไรบ้างนะครับผม วันนี้ลุงจอร์จก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามรับชมนะครับโปรดติดตาม EP 2 นะครับผมว่ากฎระเบียบต่อไปที่ลุงจอร์จผิดพลาดมานั้นอะไรบ้างนะครับผม ก็ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามนะครับผมสาระดีๆต่อไป EP 2 ก็โปรด ติดตามนะครับ EP 2 ตอนต่อไปขอบพระคุณมากครับผมทุกท่านครับ สวัสดีครับ